สวัสดีเจ้าแม่บ้านไซปรัสนะคะค่ะวันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูคนตกปลาค่ะเป็นคนไซปรัสนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูคนตกปลานะคะเดี๋ยวเรามาดูวิวรอบๆตรงนี้ก่อนเนาะค่ะเห็นไหมคะมีเรือหลายลำเลยค่ะ เรือลำนี้ก็คงจะเป็นเรือเก่าของคนหาปลานะคะค่ะส่วนเรือตรงนี้นะคะค่ะเป็นเรือจำลองค่ะอยู่หน้าร้านอาหารนะคะ เรือดูสวยงามมากเลยนะคะค่ะก็คือเขาตั้งโชว์เอาไว้นะคะ มาชมเรือเสร็จแล้วนะคะค่ะเดี๋ยวถัดไปนะคะก็จะเป็นโบสถ์นะคะก็คือโบสถ์นี้ก็จะอยู่บริเวณตรงทะเลที่เขาตกปลาค่ะ เดินตามมาเลยค่ะค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูโบสถ์ด้านในนะคะ วันนี้ค่ะโบสถ์ปิดนะคะค่ะก็เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพรอบๆโบสถ์นะคะให้เพื่อนๆชมค่ะ ด้านนี้ก็คือด้านข้างนะคะแล้วถัดมานะคะก็เป็นด้านหน้าของโบสถ์นะคะมีประตูด้วยค่ะ โบสถ์แห่งนี้ดูเก่าแก่มากเลยคงอายุเป็นร้อยปีนะคะแล้วด้านหน้านี้นะคะค่ะก็มีที่ล้างมือให้นะคะ เราชมโบสถ์เสร็จแล้วนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูบริเวณรอบๆทางลงไปที่เขาตกปลานะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงคนตกปลาแล้วนะคะค่ะแม่บ้านไซปรัสก็ยืนดูเขาอยู่นะคะ
Καλημέρα.
กาลิเมราก็คือคำทักทายของคนไซปรัส หมายถึงสวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้แม่บ้านไซปรัสลุ้นมากค่ะ อยากจะเห็นปลาตัวโตๆติดเบ็ดค่ะ ในที่สุดปลาก็ติดเบ็ดมานะคะค่ะ หนึ่งตัวนะคะ
You got it. Uh, you eat this one? Rabi? Ah, let, let I take picture.
ค่ะนี่ก็คือวิวบริเวณรอบๆนี้นะคะ ดูเงียบสงบมากค่ะ ทะเลวันนี้ก็สงบจริงๆค่ะ บริเวณนี้ค่ะก็มีร้านอาหารด้วยนะคะ ค่ะ ร้านอาหารดูสวยงามนะคะ ค่ะ มีโต๊ะเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ปลาบางตัวเป็นพิษนะคะ ทานไม่ได้ค่ะ เขาก็จะโยนทิ้งลงไปในทะเลค่ะ นี่ก็คือปลาที่เขาตกได้นะคะค่ะก็คือเขาเพิ่งมาถึงได้ไม่นานนะคะ และนี่ก็คือเหยื่อตกปลานะคะเขาให้ปลากินค่ะไม่แน่ใจนะคะว่าเหยื่อตกปลาของคนไซปรัสกับของคนไทยเหมือนกันหรือเปล่านะคะ น้ำทะเลใสมากค่ะ เพื่อนๆมีอะไรติชมนะคะค่ะใส่คอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ เรามาฟังเสียงน้ำทะเลกันนะคะ บริเวณรอบนอกของร้านอาหารนะคะเขาจะมีเก้าอี้ให้แขกนอนอาบแดดด้วยนะคะ เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศคนตกปลาแล้วนะคะค่ะแม่บ้านไซปรัสขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะขอฝากช่องแม่บ้านไซปรัสด้วยค่ะช่วยกดติดตามช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะขอบคุณค่ะอัฟคาริสโต